เทคโนโลยี Wi-Fi ใหม่ล่าสุด WiFi หก อี คราวนี้ไม่ได้ใช้คลื่น ห้า กิกะเฮิรตซ์อย่างเดียวแล้วครับ ทะลุไป หก กิกะเฮิรตซ์เลย คุณผู้ชมครับ Wi-Fi เวอร์ชันล่าสุดนะครับ ที่ประกาศเป็นมาตรฐานมาสักพักหนึ่งแล้วหลายเดือนแล้วนะครับ นั่นก็คือ WiFi หก อี นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีอุปกรณ์ใน CES นะครับ รวมไปถึงมือถือรุ่นใหม่ๆ ที่เพิ่งเปิดตัวไปเนี่ย ก็เริ่ม support กับ Wi-Fi เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนี้แล้วนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักดี ผมอธิบายเพิ่มเติมให้นิดหนึ่งว่า WiFi หก อี เนี่ยมันต่างจาก WiFi หก ตัวเดิมหรือ WiFi หก ตัวเดิมยังไงนะครับคือปกติเนี่ย WiFi หก เนี่ยก็ยังยืนอยู่บนมาตรฐานคลื่นความถี่ตัวเดิมอยู่นะครับ ก็คือมี สองจุดสี่ กับ ห้า กิกะเฮิรตซ์ใช่ไหมครับ ห้า กิกะเฮิรตซ์ก็ยุคหลังๆ ก็เริ่มมี tri-band นะก็คือเปิด ห้า ช่วงไอ้สามช่วงความถี่ มีทั้ง low มีทั้ง mid มีทั้ง high นะครับ เปิดทุกช่วงเลยครบ คือที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้ความถี่ ห้า กิกะเฮิรตซ์จนเต็ม bandwidth แล้วไม่มีช่องสัญญาณเหลือให้ใช้แล้วตอนสมัยแรกๆนะ ตอนสมัย Dual Band แรกๆ จาก สองจุดสี่ ไป ห้า เนี่ย ทุกคนบอก โอ้ยสวรรค์ channel เหลือบานเลย โอ้ยได้ตั้งแต่ สามสิบหก ยัน หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าอะไรเงี้ย โอ้โหคือ channel บานจริงๆ เยอะจริง เอาจริงๆ ทุกวันนี้ไปถามอาจารย์สุประเดชดู ติดตั้งเน็ตเวิร์ก ห้า กิกะเฮิรตซ์ channel ไม่พอแล้วจ้า <laughs> เจอ Access Point แบบตัวนู่นตัวนี้ตัวขยายสัญญาณ Extender เข้าไปนะครับ บานไทยครับ ไม่พอถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องทะลุไปจาก ห้า กิกะเฮิรตซ์ไปใช้ หก กิกะเฮิรตซ์ด้วย นี่แหละครับคือ WiFi หก อี นะฮะ WiFi หก อี เนี่ยจะล้ำไปใช้ขึ้น หก กิกะเฮิรตซ์ด้วย ทำให้มันมีช่องเพิ่มขึ้นมาอีก ห้าสิบเก้า Channel อันเนี้ยเขาขยับมาแค่ band แรกนะ นี่เขายังมี step ต่อไปอีก เดี๋ยวไปสอง band band ที่สามเนี่ยเพราะว่าจริงๆ หก กิกะเฮิรตซ์เนี่ยมันต้องมีช่องสัญญาณเยอะกว่านี้ไม่ใช่แค่ ห้าสิบเก้า นะครับ ต้องไปอีกนะครับ ซึ่งก็จะช่วยลดความหนาแน่นของคลื่น ห้า กิกะเฮิรตซ์ได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ Product หรือว่าตัวที่ใช้ได้ใช้งานได้นะครับ อย่าง Netgear เนี่ยเปิดตัวในงาน CES นะครับ ก็มีรุ่น Nighthawk อาร์ เอ เอ็กซ์ อี ห้าร้อย รูปทรงเหมือนยานดาร์ธเวเดอร์แบบที่ผมเพิ่งรีวิวให้ King ไอ ที ไปเลยนะครับ ตัว Netgear อาร์ เอ็กซ์ เอ เอ็กซ์ แปด นะ แบบเดียวกันเลย ทรงเดียวกันเลย แต่ตัวนี้เป็นชื่อรุ่น อาร์ เอ เอ็กซ์ อี ห้าร้อย นะครับ ซึ่งจะรองรับ WiFi หก อี นะครับ แล้วก็สามารถไปใช้คลื่น หก กิกะเฮิรตซ์ได้ด้วยนะครับ พอเป็น Wi-Fi รุ่นสูงๆนะครับ ทุกวันนี้นะครับ พอร์ตแลนเนี่ยมันจะไม่ใช่กิกะบิตละ มันจะเป็นพอร์ตแลน สองจุดห้า กิกะบิต เพราะว่าเน็ตเราเนี่ยความเร็วเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยเดี๋ยวจะเกินหนึ่งกิกละ จะเกิน หนึ่งพัน เมกแล้วนะฮะเน็ตบ้านนะครับ คราวนี้เราก็ต้องทะลุไปใช้พอร์ตแลนที่เป็น สองจุดห้า กิกะบิตแทน แล้วก็ ซี พี ยู ก็ต้องแรงขึ้นนะครับ หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์เลยทีเดียวนะครับ ตัว Netgear RXE ห้าร้อย ตัวนี้นะครับ จะวางจำหน่ายในไตรมาสแรกของปีนี้เลยนะครับ ในราคาที่เมืองนอกเนี่ย หกร้อย ดอลลาร์นะครับ คิดเป็นเงินไทยประมาณ หมื่นแปดพัน บาท รอดูเลยครับ ตัวนี้เดี๋ยว King ไอ ที เข้ามานะครับ แล้วเขาก็บอกว่าจริงๆ Xiaomi ก็มีเราเตอร์ของ Xiaomi นะครับ ที่เป็น Wi-Fi หก อี แล้วราคาถูกด้วยนะ Mi เอ เอ็กซ์ หกพัน รองรับคลื่น หก กิกะเฮิรตซ์เหมือนกัน ราคาแค่ สองพันแปดร้อย บาทเอง โอ้ยเดี๋ยว ทำไมถูกอย่างนั้นนะโอ้ ถูกเวอร์ เสาอากาศให้มาครบหรือเปล่าไม่แน่ <laughs> อาจจะแต่ของเขาดีไม่ต้องห่วงนะครับ รอดูแล้วกัน แล้วก็ถ้าพูดถึงมือถือตัวไหนจะรับ Wi-Fi หก อี ได้ ก็นี่ไง Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด ไง <laughs> ที่เพิ่งเปิดตัวเลยมันหมาดเนี่ยวันสองวันนี้เองนะฮะ เปิดตัวกันมาสดๆเลย Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด นะฮะ ในนั้นจะมีชิป Wi-Fi ที่ support Wi-Fi หก อี โอ้โห ถ้ามีเจอเราเตอร์ที่ หก อี ได้ แล้วมาขึ้น หก กิกะเฮิรตซ์เหมือนกันนะ โอ้โห เรียกว่าใช้เน็ตคนเดียว ไม่มีใครยุ่งเกี่ยว เพราะว่าไม่มีใคร connect ได้
ล้ำหน้าโชว์